สวัสดีค่ะ
เออเบิ่งแล้ว
อยู่กับช่องย่าซีกกอกนะคะ
นี่ เออ เออ
โอ
เอ้อเออเออ
ขอบคุณค่ะป้าจิ๋ว
เออซื้อมาแต่
พอดีค่อยเราเอาไปสีตะพูแล้วเนาะยายเนาะ
เออเออ เอาไปฉี่ตะพุ่นละ
ได้ระบบใช้มัน
เอาไปฉี่ละ
เด้นี่เราใส่ให้พร้อมนี่
ใช่มันน้อยเท่าไหร่
ห้องโพแทะขี้
เออเห็นนี้ไปหาเอาอีกใช่มันก็เห็น
เบิ่งของกันเด้อกระตา
เออห้องเอาห้องย่ายแน่ นี่มันมีหลายคำแต่ฉี่เอาเทน
มีพ่ออันใช้
มีพ่อเออเอาของยายนี่แน่เด้อใช่มันน่ะยาย
อืม
เออยายเอาเฮอน่ะ
เบิ่งกระตา
เอา
อืมขอบคุณค่ะพอดีเป็นวันเกิดของลุงช่างนะคะก็จะ
เออหามึงยาย เออ
มีพระด้วย
นั่นละ
อันนั้นพระพร้อมยายเขาพระมาไว้หันแหละเขากะละมาเปิดเนตร
เออเออ
แล้วแหละเออเปิดเนตรแหละจะได้เพิ่งดีแหละ
เออยายเอาเฮอพายางอะไร
แล้วขอบคุณย่าจิ๋วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะป้าจิ๋ว
เออไปหาไอ้กินก่อน
บ่ไอ้จิ๋วไปวัดบ่
เออต้มน้ำ ไม้แหละเยอะอัน
อืม
นั้นแหละเยอะหาปิ้งอัน ปลาชงปลาเช่งน่ะ
บ่
เออ
เดินก็กระเพกกระเพก แต่จิ๋วไปกรีดยางแล้วบ่แต่จิ๋วนะ
คนโตมันไม่ได้กิน
บ่
เวลาตอนนี้นั้นนั่นแหละมัน
อยู่ที่เดิมใจมันเป็นว่าไปไว้ อยู่ที่
ดูกระต้มกระตกระตอบนี่กระตอกศูนย์รวมนะคะ ท่านผู้ชม
นี่นะของกันนะยังคนนี้แล้วนะ
เอาไว้เสของยายไม่ต้องเอา กระต๊อบศูนย์รวมของ ชาวบ้านกกอกเขาจะมารวมตัวกันตรงนี้ เลิกคือหลายใช่ไหมนี่
เขานี่นะ
อืม
ก็เก็บเอามาที่เลือดลูกอันควายนี่
อืม พอดีได้ขันห้า ขันห้ากับ ข้อโพเทคิง
เบิ่งได้หลายเหรอ
มือค่อยสิเด้ เอาอีกสองเส้นก็พอ
โหอยู่แล้วเนาะ
อืมสองเส้นก็พอยาย คือได้มาอัน
ใช่อันนี้นะก็เราที่เนาะ เก็บเอาก็ละเอาเบิ่งดี
บ่
เอาอยู่ดอกมันเนาะ มันเป็นของหลาย
อืม
โหอยู่นะเนาะ
อืม พอ แต่บางคนบุญนะเขาได้เวได้นาหนึ่งละ ก็ละดุแถวบ้านอันนี้เนาะ
อืม
ตื่นเช้ามาก็เห็นแต่เขาแล้วแถวหงไทยทงนานะ
นั่นแหละเขาปฏิเสา
อืมไปแต่เช้าตื่นมาแล้วได้เก้าทั้งยามแล้ว
เขาคือนั่นนั้น เขาคือนั่นนั้นได้ตะกี้แต่เขาก็
ตะกี้ตะเก้าก็บอกตื่นแต่เช้าได้เก้าทั้งยามบอกเขาว่า
อืม เออ ตื่นเมื่อเช้าได้เก้าทางอย่าง
อืม แล้วก็ บ่ายสี่โมงก็มือ
เออ สี่โมงเขาก็มื้อเลย
เออเขาเป็นนั่นนั้นแต่เก่าแต่กี้บ่
อืม เป็นงานที่เก่าเลย
อืม ประเพณีบ้านเขาเนาะ
อืม
มาแต่เช้าแล้วก็อีแต่เช้าแล้วก็ตอนบ่ายก็มื้อพักผ่อน นอนแตะหัวแลงบ่บ้านเขา
จากแล้วนอนเถอะเฮาก็บ่รู้จักนะเขา
อืมมีเจ้าไปอยู่อยู่เด้
มันจะไปอยู่ได้เขาไม่เท่าแล้วไปอยู่
บอกเขาว่าเจ้าไปอยู่
อืมกับโอะป่า
เจ้าเอาป่าบ่
เออ
เออเขาไปเท่าคำโพอีว่าไปอยู่พุ่น
อืม
ไปอยู่แล้วแต่ว่าคุณบุญเอ็ดซื่อเลย
เอาไปแล้วก็ก็ออกไปเลยล่ะ
บ่
อืม
ไปเหนือเลยอะติ เออนั่นล่ะนั่นล่ะยายเออนั่นแหละ แม่นไป
เขาจะไปอยู่แล้วก็
มืดโม่มาโม่มาแล้วฝนมาอีกแล้ว ฝนมาอีกแล้ว ฮะ
นี่คือบ่เอ็ดเลยเหรอ
เอาไปเถอะมือเลย
โอ้ยได้หลายมื้อแล้ว
โอ้อาจารย์นะไม่เธอบัดนี้ก็มีโหแล้วเนาะ
เออ
แล้วซื้อผ้าใบมาเสื้อเฮอบ่
เออเขาซื้อเขาคน เขามามุ่งกระถมคนแหละวันนี้ได้พ้นก็ซื้อแล้วแหละคนได้เอามาให้เขากัน
โอ้มาให้ยายอุ่นสิ
นี่นี่
เฮ้อ
คนเห็นเป๊ะเลย
บ่
เขาไม่พูดเลย
เออ
หน่อยเว้าน้อยบ่เว้าหน่อย เว้านี่มัน
เห็นเป็ดแล้วพอแล้วเอามาเฮอเออนั่นล่ะยาคู่ก็ทำบุญ เดี๋ยวย่าจะพา เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมาดูต้นผักหวาน ที่ปลูกนะคะปีที่แล้ว บรรยากาศนะคะแห่งบ้านกกอกนะคะบรรยากาศเช้าๆนะคะท่านผู้ชม ฝนมานะคะนี่แหละย่าบอกว่าจะย่าจะพา เอฟ ซี ทุกท่านนะคะชมบรรยากาศที่สี่กอนะคะ ก็จะเป็นนั่นนะไม่หน่อยมากเลยยาย ยายแตงโมมาแล้ว ก็จะมีต้นผักหวาน ต้นผักหวาน มันห้าวบ้ากกตูมนะยายเอ้ย ฮะผักหวานแตกยอดพี่น้อง ผักหวานแตกยอดแล้ว อืม แตกยอดนะคะหน้าฝนก็แตกยอดเหมือนกันนะคะปลูกใส่กระถาง นะคะท่านผู้ชมกระถางก็รกอยู่เนาะเดี๋ยวมาโละมาถอนออก เดี๋ยวย่าจะมาถอนออกถอนเอาหญ้าออก ค่ะก็จะมีผักหวานนะคะท่านไหนสนใจผักหวานก็ ท่านสามารถนะคะสอบถามติดต่อมาได้นะคะ ท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นผักติ้วนะคะผักติ้ว ต้นมะพร้าว น้องอาชิ โอ้ต้นทุเรียนไทย ผักติ้ว แกงใส่เห็ดละโงกนะคะอร่อยมากนะคะท่านผู้ชม ค่ะก็จะมีเบี้ยผักหวานนะคะท่านไหนสนใจก็ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า เจ็ด เก้า แปด ห้า หนึ่งนะคะ ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สอง เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์นะคะ สนใจผักหวานข้าวเหนียวหน่อไม้นะคะทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจ ให้ย่าชีกกอกด้วยนะคะท่านผู้ชม นะคะก็คลิปนี้นะคะขอบคุณนะคะป้าจิ๋วนะคะขอบคุณยายอุ่นนะคะ ที่ฝากสิ่งนี้ไปให้ลุงช่างนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะทุกกำลังใจนะคะที่ เข้ามารับชมช่องย่าชีกกอกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ สวัสดี